ใบเขา
สวัสดีครับพี่น้องบังไฟสู้คู่สุขคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสร้าง Channel นะครับบังไฟเทียนเห็นอยู่นี่นะครับเป็นบังไฟของทีมงานโกวิดเบิกฟ้านะครับ มันหมานนะครับพี่น้องครับ โกวิดเบิกฟ้านะครับ
วาสนา
ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อย นะครับ เอาว่าท่านแล้วนะ จริงๆก็แล้ว บ่ว่าติดหยังนะครับตอนนี้แต่ว่าความพร้อมของบังไฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะ ก็เปิดเวลานะครับเปิดเวลาท่าน ขออนุญาตได้ไหมเด้อ ขออนุญาตนะครับพี่น้องปองไป
โอเคนะครับ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆอ่ะเรียบร้อยแล้วนะเนาะ ไปแล้วนะ ขอทีมงานโกวิทเบิกฟ้า จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกป้า
ไปลูกไป
การเดินทางถือว่าดีมาก
หมุนแต่ต้อง
ควรปิดไปที่เรียบร้อย
ขออย่างเดียวอย่าเข่าข้อแห้ง ข้อบอสู ไปดันไปลูกดันอีก เออ โจโลไว้
สี่สิบ อ่ะ เบิ่งกันป้า วางหางเรียบร้อย ปุ๊บตั้งแต่วันสุดท้ายนะครับหัวไฟบ่เปิดนั่น
โอ้ย หัวเปิดนะครับ
โอ้ยขึ้นไปแล้วก็ซื้อแนวเป็นดีจังเนาะโอ้ย
การวางไฟหัวเปิดนะครับ คือบักดีข้อดี
ตอนนี้บินไปสูงท่าน ใส่หัวไปตัวเดินตีวงกว้าง
กลับมาตบลูกกลับมาตบ อย่าแลนลวนอย่าโดดชิง อย่าโดดชิง
ยังเดินยังเดิน งวกมาตบใช่ไหมโอ้ งวกมาแม่
อ่ะ ขึ้นดีครับผมไป
เกิดความไม่เยอะ เริ่มถึงงวกเบิ้งคู่ต่อสู้แล้ว
กับเป็นไฟที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงในด้านเด้อพูนท่าน
โอ้คนไหนยิงไปคนอีก
นะ
ไฟยังยิงไปตัวต่ออยู่
ใช่ วันยังติดไว้ตลอด ครับให้ความสนใจน้ำท่าน เสียเวลามาหลายตอนนี้กำลังได้ร้อยสี่สิบห้า
ไฟยังคอยังเตือนอยู่
ตอนนี้กำลังได้ร้อยห้าสิบ ผลอยู่ทั้งหัวป่าขาวพุ่น โอ้
เบิ่งกันไป
ครับ
โอ้ยสูงสูงสูง สี่ร้อยห้าสิบว่าอยู่ เอา
บังไฟยังคออยู่ยังเตือนอยู่ บังไฟยังคิดยิงอยู่
เริ่มขยับซ่าแล้วนะครับ
อืม นั่น โอ้มันเปิดอยู่ตัวละยังสิแต่ว่าควนติดควนติด
จะไปแล้วตอนนี้ร้อยเก้าสิบผ่านไป
ควนยังติดตลอดเลย
วันก็ยังติดมาเรื่อยๆ
สองร้อยแล้ว
ให้ความสนใจนำนะครับพอเลขสูงนั่น ตกบอกไกล
โอ้คือ ลงไว
โอ้ยมาเก็บได้ซาครับจะน้อยพอเอ้ย
โอ้ผมวางไฟลงไวเดี๋ยวนี้
กับสองร้อยสามสิบนะ
ด้านซ้ายของป่าขาวไว้บาง
ไฟลงไวแหง
กระบอกที่สองทีมงานเจแดงหนึ่งขยับเลยนะครับ ทางทีมงานของอเฉลิมพล กับเรื่องการตลาดท่านเรื่องการตลาดนำออกมาคุยเลย ตอนนี้เวลานี้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนแล้วอ่าห้าสิบห้าคะแนนแล้ว
หาอีกร้อยในใน
กับ
ผมในกล้องเห็นว่านะครับ
หกสิบผ่านไป
ลุ้นกันเลยท่านเบิ่งกันเลยลุ้นกันเลยนะครับกับเลขที่กำกับท่าน ว่าจะไปท่าน เปิดได้บ้านนะครับ ฝาขาวจำจำ ดูกันเลยดูกันเลย ได้เบิดทุกวิท่าน เบิ่งว่ามันสิเปิดได้หรือบ่นะครับ สามร้อยผ่านไป
เบาเบาครับ
ครับพี่น้องให้ความสนใจนะฮะไหนความสนใจนะ นี่วีเวิร์นวีเวิร์นลงมานี่
มันเสียเวลาไปครับโพดมันแลนโดนโพด
โอ้ยตะเวนเลยนี่
นั่นโรงงานไก่ความสนใจ
ไฟลงไกลนะครับ
ตำบักฮุงบอกว่าเบิ่งน้ำมือพันเด้อโรงงานโรงงาน
ไฟลงใกล้ๆนะครับ
เบิร์นะครับให้ความสนใจด้วย สี่สิบผ่านไป
ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อ
ครับเข้าป่าแล้วนะครับเข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้ว หาสิบผ่านไป เบิกตัง ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา เติม พันครับ สามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับโกวิดเบิกฟ้านะครับ
โอ้
สามหกห้านะครับ
ย จะเป็นครับ
สวัสดีครับ